ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสนะคะที่ตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสซึ่งต้องบอกว่าในส่วนของโครงการนี้ค่ะจะสามารถช่วยป้องกันน้ำท่วมได้อย่างมีประสิทธิภาพในช่วงของฤดูฝนที่สำคัญนะคะสามารถบรรเทาความเดือดร้อนกับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมซ้ำซากได้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะรายละเอียดเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรรับชมจากรายงานค่ะ
พนังกั้นน้ำริมฝั่งแม่น้ำโก-ลกเป็นอีกหนึ่งการบรรเทาปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากในพื้นที่ของตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโก-ลก จังหวัดนราธิวาสทำให้สามารถป้องกันน้ำที่เอ่อล้นตลิ่งไม่ให้เข้าท่วมในพื้นที่ราบลุ่มของพี่น้องประชาชนซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีปริมาณน้ำฝนที่ตกสะสมเป็นจำนวนมากไหลมาจากต้นน้ำคลองบูเกตา
ตั้งแต่หลายปีที่ผ่านมานะคะตำบลมูโนะค่ะก็ประสบอุทกภัยนะคะทางน้ำซึ่งก็รู้สึกว่า ช่วงแรกๆเนี่ยมีพนังกั้นน้ำที่ต่ำนะคะแล้วก็ไม่ได้รับการ ทำนุบำรุงอะค่ะจากทางภาครัฐนะคะจึงทำให้เกิด อุทกภัยใหญ่ใน สองสาม ปีที่ผ่านมาก่อนที่จะมีเรื่องโกดังผู้ระเบิดอะค่ะแต่ว่าก็มีการได้รับความดูแลเอาใจใส่จากทางรัฐบาลสร้างขึ้นโดยการที่ เร่งด่วนนะคะเร่งรัดแล้วก็ดูแล้วมีความแข็งแรงกว่าเก่าเยอะซึ่งปีนี้เนี่ย ถามใจตรงๆเลยก็คือยังมีความเป็นห่วงอยู่แต่ว่าเห็นสภาพพนังกั้นน้ำที่มีความ แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมนะคะก็วางใจได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าเนื่องด้วยว่าเป็นภัยธรรมชาตินะคะก็ไม่สามารถเราก็ไม่สามารถที่จะนิ่งนอนใจได้ในทุกๆปีอะค่ะเราก็ยังต้องมีการเหมือนกับระแวดระวังอยู่แต่ว่าแน่นอนว่ามีก็ยังดีกว่าไม่มีใช่ไหมคะแล้วก็มีในสิ่งที่แข็งแกร่งกว่าเดิมด้วยอะค่ะก็คือถ้าจะเป็นเริ่มเข้าสู่ปลายปีอะค่ะเราก็รู้ดีนะคะว่าภาคใต้นี่คือฝนแปดแดดสี่ใช่ไหมคะเราก็จะรู้พอช่วงถึงช่วงปลายปีมาเนี่ยที่บ้านก็จะเกิดเหมือนกับชื้นแล้วก็จะรู้สึกว่าเราก็ต้องขนย้ายของอะค่ะยกของให้สูงขึ้นยกของให้สูงขึ้นซึ่งการยกของสูงหรือเหมือนกับ เอาเก้าอี้หรือเอาโต๊ะตู้เตียงมารองให้ของสูงขึ้นเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าสูงพอระดับขนาดนี้แล้วพอหรือเปล่าที่น้ำจะไม่ท่วมซึ่งในทุกๆครั้งพอน้ำมาเนี่ยก็ต้องลองให้สูงขึ้นอีกสูงขึ้นอีกอย่างเงี้ยค่ะ
ด้วยลักษณะของการทำผนังกั้นน้ำริมฝั่งแม่น้ำโก-ลกสามารถช่วยให้เกิดการลดอัตราการไหลของน้ำโดยใช้วิธีต่างๆเพื่อชะลอการไหลของน้ำเป็นลักษณะของการควบคุมปริมาณการไหลโดยการกักน้ำไว้ในอ่างเก็บน้ำหรือแหล่งกักเก็บน้ำเพื่อควบคุมปริมาณน้ำไม่ให้ไหลมากเกินไปโดยเฉพาะในช่วงของน้ำท่วมโดยมีการจำกัดเส้นทางการไหลของลำน้ำโดยการสร้างผนังกั้นน้ำหรือคลอง
ทางรัฐบาลได้ มาสร้างกำแพง เพื่อที่ว่าจะได้ดูแลในเรื่องของน้ำท่วมเพื่อที่ว่าจะให้กั้นน้ำไม่ให้ลุกลามไม่ให้รุนแรงเกิดในหมู่บ้านแต่นี้เมื่อปีที่แล้วก็ได้สร้างสองเมตรกว่าๆแต่ปีนี้ก็ได้รับงบประมาณเพิ่มอีกห้าสิบเซนติเมตรซึ่งตรงนั้นก็ดีในบางส่วนดีในในเรื่องของบางส่วน ในเรื่องของกั้นน้ำถ้าน้ำในระดับ ที่ไม่สูงเกินก็อาจจะก็ป้องกันได้ในส่วนตรงนั้นแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าทางรัฐบาลได้สนับสนุนแล้วก็ดูแลในเรื่องของเขตของ ผังกั้นน้ำตรงนี้กำแพงกั้นน้ำตรงนี้ให้ถึงในบริเวณ ที่ถึงที่ชลประทาน ทันทันก็ตรงนั้นก็สามารถที่จะป้องกันการเกิดน้ำท่วมในหมู่บ้านในตลาดมูโนะนี้ได้ ก็ปีนี้ก็ได้มาบางส่วนแล้วก็ทางชลประทานก็ได้ดูแลในเรื่องของ การสร้าง กำแพงกั้นน้ำท่วมตรงนี้ก็ชาวบ้านก็ก็ยินดีแล้วก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจที่รัฐบาลก็ยัง ดูแลพวกเรากันอยู่แล้วก็เอาใจใส่ในเรื่องของการแก้ปัญหาในเรื่องน้ำท่วมในตลาดมูโนะซึ่งเกิดซ้ำซากทุกๆปี
รัฐบาลให้ความสำคัญกับโครงการก่อสร้างผนังกั้นน้ำหมู่โนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสพร้อมกำชับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเร่งก่อสร้างให้แล้วเสร็จก่อนฤดูฝนในพื้นที่โดยมีโครงการปรับปรุงผนังกั้นน้ำแม่น้ำโกลกกว่า สี่สิบสาม ล้านบาทมีความยาว แปดร้อยสี่สิบห้า เมตรและเป็นการซ่อมแซมประตูระบายน้ำปากคลองระบายน้ำมูโนะกว่า ห้า ล้านบาทซึ่งทั้งสองโครงการดำเนินการแล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อย
กำแพงมันเสร็จมันไม่ได้มีรอยร้าวเพิ่มหรือว่ากำแพงมีความหนาแน่นพอนะคะก็น่าจะว่ามันมันอาจจะไม่เท่ารอบที่สามที่ผ่านมามันอาจจะเท่ากับรอบสองเพราะรอบแรกอ่ะคือมันเหมือนกับที่ท่วมทั่วๆไปในทุกๆปีในรอบแรก คือรอบแรกมันจะไม่ถึงที่ร้านนี่มันจะอยู่แค่ข้างล่างนี่เองในรอบแรกรอบสองนี่คือเข้ามาถึงร้านเราว่าหนักแล้วแต่รอบสามนี่คือโอ้โหหมดหมดเกลี้ยงเลยค่ะ ก็คิดว่าก็น่าจะมันมันก็น่าจะเบาในในในกว่ารอบที่สามนะคะ ในในฝั่งโกลกมันจะมีตัวเหล็กกั้นใช่ไหมคะที่ว่าเปิดปิดได้อ่ะอยากจะให้ทำตรงนั้นด้วยที่ว่าเปิดปิดได้เพราะว่าเรากลัวว่ากำแพงนั้นมันจะถล่มลงมาถ้าไม่มีการเปิดปิดนะคะเปิดปิดอย่างโกลกมันมีเปิดปิดเหมือนเขาดูว่าเออถ้าปริมาณมันมันคาดว่ามันน่าจะรับไม่ไหวไม่รับไม่ไหวเขาก็จะเปิดแล้วก็น้ำก็ทยอยไหลลงมาประชาชนเขาจะได้เตรียมรับมือทันนะคะเพราะว่าในส่วนที่ว่าน้ำท่วมอ่ะในทุกๆปีเราก็เจอกันมาแล้วแต่ เนื่องจากว่าสอง สองปีที่ผ่านมามันหนักไงเพราะว่าเราเรามันไม่ได้เตรียมตัวเพราะว่าน้ำมันไม่ได้มาน้อยๆมันมาทีเดียวแบบเป็นเหมือนคลื่นสึนามิแบบนั้นเลยมันมาแบบนั้นนะคะมันมันก็เลย รับมือไม่ทัน
นอกจากนี้ในพื้นที่ตำบลมูโนะยังได้มีการปรับปรุงผนังกั้นน้ำแม่น้ำโกลกฝั่งซ้ายกว่า สามสิบหก ล้านบาทคาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการซ่อมแซมคันคลองฝั่งซ้ายและขวาประตูระบายน้ำคลองมูโนะสองแห่งคาดว่าจะแล้วเสร็จในช่วงเดือนตุลาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก อย่างไรก็ตามจะมีการเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จโดยเร็วก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงฤดูฝนในพื้นที่ และรวมไปถึงการปรับปรุงสภาพลำน้ำและการไหลของน้ำ เช่นการสร้างทางระบายน้ำอ้อมตัวเมืองเพื่อเป็นการลดความสูงของระดับน้ำในลำน้ำสายหลัก เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ในช่วงฤดูฝน ทีมงาน เอ็น บี ที South รายงานจากจังหวัดนราธิวาส